ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนส่งเสริมผู้คนให้เลิกลดปลดหนี้เงินกองทุนไปเคลียร์เสียทุกที่ แล้วทำให้มี
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสมพงษ์นามปลาใส รองประธานศูนย์จัดการกองทุนชุมชน หมู่ 6 บ้านม่วงเจริญ ตำบลสระทอง อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ ครับสำหรับ สหกรณ์ร้านค้าชุมชนบ้านม่วงเจริญนะครับ ก็ เป็นส่วนหนึ่งของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนนะครับ ซึ่งเมื่อพี่น้องได้รวมตัวกันทำ กิจกรรมตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็ทำให้ พี่น้องในชุมชนนะครับ มีแหล่งที่จำหน่ายสินค้าที่แต่ละครัวเรือนที่ทำกันอยู่นะครับ เพื่อแบ่งปันกันนะครับ แล้วก็ ร้านค้าชุมชนก็จะเป็นที่จำหน่ายสินค้านะครับ ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีการปันผล คืนกำไรสู่ชุมชนนะครับ ในทุกสิ้นปีนะครับทำให้พี่น้องได้รับประโยชน์คืนนะครับ ดังนั้นจึงทำให้เกิด ความรักความสามัคคีนะครับของพี่น้องในชุมชนครับผมมีคณะกรรมการ บริหารงานดังต่อไปนี้ครับ
ครับผมนายบัวแผงพันธ์เป็น ที่ปรึกษาของร้านค้าชุมชนบ้านม่วงเจริญ
ผมนายสมานปนด หน่วยประชาสัมพันธ์ของร้านค้าชุมชนบ้านม่วงเจริญครับ
ผมนายคำตันปัตตานีเป็นกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชน
ผมนายสุทธิเจหยุดเป็นคณะกรรมการฝ่ายกิจกรรมร้านค้าชุมชนครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางบัวพาพงษ์สวัสดิ์เป็นเลขานุการศูนย์จัดการกองทุนชุมชน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชวันกรใจหยุด เป็นคณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านเจริญ
สวัสดีค่ะฉันนางทองพันธ์สุปมาเป็นกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชนม่วงเจริญค่ะ
สวัสดีค่ะนางเพ็ญศรีขีบ เฮรัญยิก
ครับสำหรับ ร้านสหกรณ์ของเรานะครับ ก็ถือว่า มีการบริหารจัดการโดยการ ระดมหุ้นจากสมาชิกในหมู่บ้านนะครับ ปัจจุบันก็ให้ สมาชิกลงหุ้นคนละ100 บาทนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ 1,000 หุ้นในการใช้เป็นทุนในการบริหารจัดการร้านค้าสหกรณ์ของเรา
และมีการฝากเงินสัจจะสะสมเป็นประจำในวันที่ 4 ของทุกเดือน ต่อไปเราจะมาดูครอบครัวตัวอย่างที่ประสบผลสำเร็จจากการดำเนินงานของศูนย์จัดการกันค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายสมพงษ์นิลกรนะครับ ในเมื่อภาระหนี้สินในครอบครัวมันเยอะ มันมีหลายสัญญาไม่ว่าจะเป็นกองทุน 2-3 กองทุน ผมก็ได้กู้ยืมมาทั้งหมดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบพระคุณนะครับที่คณะกรรมการกองทุนนะครับ กองทุนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการให้คำชี้แนะ คือจะรวมทั้งหมดทุกสัญญาให้เป็นสัญญาเดียว คือ1ครอบครัว1สัญญาครับ เพื่อจะเป็นการบริหารในครอบครัวได้ถูกต้องนะครับ แล้วภาระหนี้สินเราก็ได้1สัญญา1ครอบครัว เราก็จะได้ไปสรุปในรอบปี คือต้องการหาเงินให้ถูกด้วยว่าสิ้นปีเราจะใช้เงินเท่าไหร่
ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านม่วงเจริญ